หัวโล้นมาหาแม่ย่า <laughs>
Da gucken, was wir haben. Und hier mit mir mit.
นาย
<laughs> Gucken.
เน็ก Braucht man nicht. Zu teuer.
Die Leute kaufen doch. Das ist schwer hier.
Ich will nicht. วันนี้วันฮาโลวีนวันผีหลอกมาหาญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะทุกคน
Hallo. Das ist Kinder.
ที่นี่คือป่าช้านี่มาหาแม่ก็พอเนี่ย
Das sind die Frau ganz. Ha?
แม่ย่าเพิ่นเสียชีวิตไอ เอตอนเก้าสิบเอ็ดปี
Oh, schwer hier. Ja.
ป่าช้าเขาประดับประดาด้วยดอกไม้งามเลยทุกคนนักกระเทือแล้วเนาะของแม่เจ้าไอ้งอ
Was ist das?
เห็นปะคะป่าช้าจมบนักกระเทือเอาละของแม่เจ้าของหือข่อยบ่ถือเด้อมันหนักอันนี้เป็นส่วนหนึ่งพูนอีกอยู่ไกลพุ่นใหญ่เลยนะทุกคนปราสาทแถวนี้ใหญ่ใหญ่พูนนี่อยู่ทางแถวนี้แม่นเบิดเลยจ้ะแม่นปราสาทเบิดเลยมื้อนี้จะมาจุด เทียน
Hier, steht Dinge.
แล้วก็เอา
Ist abgelaufen. Du musst abmachen.
ดอกไม้ ให้แม่ย่าดูแล
Hier, auch hier, hier.
หลุมศพเพิ่นไปอีกประมาณ
Muss abschneiden.
สิบห้าปีก็หมดสัญญาหมดสัญญาแล้วถ้าบ่มีผู้ใดเป็นหยังเข้าไปอยู่ในหลุมนั่นอีกอะคือสิ้นสุดสัญญานะจ๊ะฝนก็ตกลิ้นทุกคนฝนนี่ยังสมาดีอุบาทตกเบิดปีเบิดศาสตร์อะไรใบไม้
Hier, junger Mann, ja. Hier, zweitausendzwei geboren.
Zwölf.
zweitausendzwei. Zwei Jahre älter wie du. Schon tot. Ja.
Wenn nicht atmen.
Vielleicht Unfall.
Jeder. Wenn vergessen atmen, das ist schon tot.
Und du vergessen haben offen.
Ich nie vergessen. Bevor vergessen. Schon Licht an. Kerze. อุ้ยฝนตกดิน <laughs> เอาพี่บ้า
Hier schon an ein.
Sie sagt an, der andere doch.
Hab ich schon eine angemacht.
Jemand hier. Schwieger,
Schön Küste.
Schwiegertochter hier. Wagner war hier.
Wach, schon angemacht.
เมียเก่ามาจุดเทียนให้แม่ ย่า
Immer wenn an ist, ein.
ส่วนหนึ่งของ
Ja, Unkraut, Rosen. Groß Unkraut, ne?
ไปเรายืนเฝ้าแม่จะวิหารละฝนตกอ่ะ คนหลายๆทุกคน วันนี้คนมาเยอะมาก บ๊ายบายนะคะ สี่นาทีแล้ว
Feierabend. Feierabend.